สวัสดีพี่น้องครับทั้ง YouTube สุขุทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศข้างหลังเวทีนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับบรรยากาศสดๆหลังเวทีเลยนะครับ ที่นี่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเมื่อนี้ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกบัตรบัตรทุกใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น VIP บัตรเอ่อออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็บัตรหน้างานด้วยนะครับ พี่น้องไปตะพกศาสตร์มาเด้อนะครับ พอกันหนาเวทีครับ นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีนะครับ เปากะเริ่มมัดหัวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับกับทีมของอ่าผู้สนับสนุนครับ คือบริษัททู่นะครับ
เปล่า
อย่างให้ยัง
อยากจะได้ถือเงินแบ่งพัน
จะไปหายได้หมดตี
ที่รถก็บอกว่าแกยังเข้าดูไลฟ์สดไม่ได้เลยไม่จะช่วยยังไงเพราะว่า
ส่งส่งไปอีกแล้วนี่ครับ แม่ถ่ายยังก่อนถ่ายยังถ่ายยังไม่ถ่ายยังเนี่ยเขาถ่ายยังเนี่ยอ๋อนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข็มเราขออนุญาต พี่เข็มถ่ายรับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอขอบคุณพี่รจนาด้วยนะครับ เนี่ยเจอเจอพอดีเลย ให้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 อาจารย์ทินเป็นคนรักดีกว่าเนาะพอดีพี่รจนานะครับ แกฝากกำลังใจมาให้อ่าจากกอดน้องแน่นๆ ของปุกลูกนะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ห้าพันบาทนะครับห้าพันบาทนะครับขอบคุณพี่รจนาด้วยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เป็นกำลังใจให้
เร็วๆหน่อยลูกทุกคนเร็ว วันนี้
ขอบคุณพี่รถอีกครั้งนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้น้องๆ
พ่อได้รับของขวัญจากคำคุณสีทุก
นะครับ เดี๋ยวลาสิไปแต่งตัวกัน อันนี้คือมาถ่ายยัง อันนี้คืออย่าง
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยอย่าช้ามันจะดึก
อ่าพูดแต่แจกนี่เขาก็ได้ไหวคู่เด้
เร็วๆลูก
ตอนนี้แจกแจก
อ๋ออ๋อเราเราไหว้ครูก่อนใช่ไหม
วันนี้เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
แม่นแม่นแม่น
ไหว้ครูก่อนจะออกไปหาทูนบ่
แย้มแจ่มใส
พูดแป๊บนึงพูดแป๊บนึงเนี่ย
อย่าให้เห็นว่าเซชักเซซ้าย ขึ้นเวที
อ่ะ
ถ้าคนไหนเมา
คุณพ่อให้โอวาท
เดี๋ยวเจอกับพ่อนะ ได้ยินไหมครับ เจอเลยนะครับ ลูกๆทุกคนนะขอนะครับ วันนี้เราต้องทำตัวให้ดีที่สุด ยิ้มดีที่สุดเต้นดีที่สุด ให้กำลังใจพ่อให้กำลังใจนะลูกๆนะ
เออ
เออ ให้กำลังใจลูกๆทุกคนพ่อยุทธนี่อยากให้ได้ดีเมิด
แมน
เออ เออมันคนละร้อย คนที่นั่งอยู่ได้ยินไหมครับ ท่านเป็นนักแสดงไหมครับ ถ้าได้ยินลุกขึ้นลุกแล้วลุกลุกลุก อันนี้มันยังไฟสดติดอะไร
ไทยสดไทยสดไทยสด
อันนี้มืดเนาะเนาะอู้เนาะมืดทำไมเนาะ
ปกติมันจะมีไฟอยู่แบบนี้
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เอ้า
เขาสาดไปทางโน้นไงร้านเนาะเขาสาดไปทางบันไดได้พ่อ
ทำเออ ไม่ทำไมวันนี้มันไม่ค่อยสว่าง
อืมมันต้องเหมือนไฟ
ปกติมันสว่างอยู่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเขาคู่เขาค่าย
ครับขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นข่าวดีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บริษัทคำคุณศรีสุขนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ไหนศักดิ์สิทธิ์นั่น
เป็น นะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ดูแลสปอนเซอร์ทุกตัว วันนี้นะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นสมาชิกชีวิต ทุกชีวิตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มารับสมหนึ่งขวดแล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับอภิรัตนาการจากคำคุณศรีสุขเชิญตอนนี้เลยครับ หลังจากได้รับเงินเสร็จนะครับ เราเข้าค่ายพร้อมกัน อย่าไปไหนนะครับ มาเข้าค่ายเข้าคู่พร้อมกันเด้อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นศิริมงคลให้กับทีมงานของเรา คือท่านอาจารย์สนชัยสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนองค์ร่างปู
เดี๋ยวอย่าพ่อรอจักจักหน่อย
นะครับแต่ว่าทำพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานของเราฉะนั้นแล้วนะครับ
อ่ะ รอจักหน่อยนะครับ
เชิญสมาชิกทุกท่านตอนนี้เลยนะครับ
แม่แล้วไปใส่ผมเห็นแม่
อยู่หน้ามิกเซอร์อ่าอยู่หน้ารถพระนะครับ
กินข้าวแล้วยัง ฮะ
ยังเลยกินข้าวบ่ได้แหมมันบ่ได้กินข้าวแต่มื้อเช้ากินข้าวบ่ได้เลย
ขอบคุณมากนะครับ
เออ
เฮ็ดงานแต่เช้าหลาย
ตื้นตันแมันบ่
ตื้นตันดัง
ตื้นตันดัง นี่ครับทีมงานทีมทีมงานอยู่นี่เบิด นี่คือบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับไม่ขาดหลังเวทีตอนนี้นะครับ หลาย ๆ เต็นท์แล้วอาจจะย่างไปบ่บ่แบบบ่ทั่วถึง ไปนั่งไหน ฮะ
ไปนั่งข้างหลัง
บ่นั่งใช่ปะอ๋อ อ๋อ นั่ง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 กับแอนใช่ไหม นี่นี่เต้นน้องเอ
สวัสดีคร
น้องเอโอัท็อป
บ
น้องเอโอท็อป
โอ้ยเต็ม
น้องเอน้องเอน้องเอขายดีที่สุด
เต็มซื้อเต็มเลย อืม
เอาไออีกสองตัวนี่ไปไหนละ ไปทำไมอ่ะ ไม่แต่งตัวเหรอ
เอาแล้วคือว่าแตงอายคือว่าแตง
เอาคือว่าสิเขาคู่เขาค่ายก่อน
เอาเขาคือแตงแล้วสนะ
เตี๋ยเออเจะคล้าของกับใส่ใส่ไปเลยเอานี่ละก็สิไปนี่ละเอาเด็กหน่อยสุนั้นบ่บ่ได้ออกไปนั่นเตี๋ย
ฮะ
มันบ่ได้ออกไปงานบ่ได้ออกไปทู่ติอีตากับอีปายไหม
เขาไปเอานั่นหรือเปล่าเขาไปเอา
แต่งตัวได้ยังแต่งตัวแล้วใช่ไหม
ก็ไม่รู้หนูก็เลยเดินมาใส่ชุดนี่จะเอายังไง
เออแต่ใส่ไปเลยเดี๋ยวก็ออกไปแล้วเนี่ย
เจ้าดิ
เออออกไปน้ำกันนี่แหละ
จบตามาก
บอกว่าให้แต่งหน้า บอกว่าให้แต่งหน้าเหมือนแอนให้หน่อยวะ
ไม่เหมือนหรอก
โอ้ยยยังมากได้แค่ยังก่อน
ถ้าอย่างนั้น
ยังยังมากได้แค่อะไรนะ
ฮะ ก็ได้แค่เหมือน
ได้แค่คล้ายๆเหรอ
หาย
ได้แค่
โอ้ลืมคนเหี่ยวแล้วจะไปเหี่ยวกันหรอก
โอ้ยเสียดายจังวันนี้อะ ไม่ได้แบบ เนาะ ยังคิดถึงมึงจังเลย นี่ทีมทีมพระเอกครับอยู่นี่ครับ เอาไปใส่เบิดแล้ว ไปแล้วบอก <laughs> สวัสดีครับแม่มาหาโดนไปมาหาแต่โดนแล้วบอก
ไม่หดโดนเติบแล้ว
เตี๋ยกินข้าวไป
กินแล้ว
โอ้ยสะออนสุดเป็นเหลี่ยมยำๆเดี๋ยวรับไปใส่ชุดดีกว่า ไปใส่ชุดไปใส่ชุดก่อนนะครับ ข้างหลังนี้เป็นทีมนางเอกทีมพี่เก๋นะครับเต้นนี่ก็สิเป็นพวกน้องๆนะครับ เดี๋ยวน่าจะเข้าค่ายก่อนหรือเปล่า เข้าค่ายก่อน เข้าค่ายก่อนหรือเปล่า
หน้าหนากูเป็นแปลกๆว่ะ
บอบอแปลก
ว่าแม่แบบกูตัวมึงตัวว่าหนากูถ้าสีแดงมันบ่เข้ากับหนา
ไม่ก็คือหนามึงนั่นล่ะมันสิสิบ่เข้าวังไดบุก็คือเก่าอยู่
ก็ว่าเอากูก็แต่งโทนเก่าแหม
เออเออได้ใส่ชุดก่อน ไม่ถึงตอนใส่ชุดขาวนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ทีมงานเขาจะออกไปกับบริษัททู่นะครับ ไปถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนก่อน
เป็นลวงเนตร
ไปเอาไปจะสร้าง ไปล่วงเนตรเนี่ยนะครับเขาคู่เขาให้เรียบร้อยก็ล่อออกไปทั้งทั้งนานะครับอุ้ยทีมงานแฟนครับโอ้วันนี้มีเขาวปุ่นฟรีเด้อมีเขาวปุ่นฟรีได้มานี่นะ
สวัสดีค่ะ นี่คุณโจค่ะ
ไปหาปูกันหิวเข่าวมาเราหน่อยหิวเข่าวหมอกินกับปุ่นน้ำหมูบ่ได้เหรออาดอยู่นี่อยู่นี่ว่ามันธนาคาร
ข้ามมาเองมา
โอ้ย
พี่มาไปตอนไหนอะ
สักแป๊บ ทำไมไม่มีหางเหรอ
ไม่รู้อะ มันต้องมีหางด้วยเหรอ มันเป็นชุดแม่พรอะ
เอาหางไปด้วยก็น่าจะสวยนะ
เดี๋ยวไปถามก่อน
ละน้อยพี่มีอะไรจะให้
อุ้ย
สมสมนี่กระดาษเปียก
จริงเหรอ จริงเหรอ กัน ให้เลย
เนี่ย
โอ้ย กันให้แล้ว
ก็ต้องล่ำหรอกเนาะ
เนาะอันได้หลายปะนี่ป้าดอย่าสบายเจ้าของว่ามีเงินเด้อบัดนี้เด้ออีหลีสะออนให้
บ่ทันหมดบ่ทันหมด
บ่กล้ายืนเนี่ย
ตามตีนลงแล้วก็เอาตีนเอา
หันยางมาไกลละหน่อยละหน่อยสุกลงเวทีทันทีเลย
ข้อยสิเจ็บท้องไว้
อีหลีข่อยบ่กล้าขึ้นไปน้ำหมู่ดอก
เต้ยลา
เจ็บ เจ็บแต่เก็บอาการเจ้าเข้าใจบ่สิเก็บอาการเอาดอก เอายังคือแบบแบบๆแท้โอ้ยคือสุดคือแบบแบบๆเถอะวะอาดสุดแบบแบบๆดีให้ เดี๋ยวเราสิออกไปข้างหน้านะครับ ออกไปหา True
สิเฮ็ดสิท่าเฮ็ดผม อั่น ร้องเพลงนั่นแหม ก็เลย อั่น ม้วน
ไม่ไม่ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคอยู่แล้วเนี่ยโอเคแล้วเนี่ย โอเคแล้วว่าใส่ก็ได้
เอ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตะเวน โอนตะเวน
ผู้บ่าวพระเอก
ว่ามันแบบลำเพิ่นพงศกรหน้าใครซ้ำกันแล้ว
ลำซิ่ง
เออสิเป็นหยังก็เอิ้นชื่อวันนั้นก็เอิ้นชื่อแหม
มันเอิ้นชื่อเขาถูกแล้ว
เขาเป็นน้องแหมสิให้เอิ้นคุณหอไปหอมากว่าแม่นอั่นขี่แข่งเว่าแม่นขี่รถไถไปนะเจ้านั้นก็สอดหันเจ้านั้นก็สอดนี่เอาแขนหนูไปเลยจ้าจ้าลูก
ญาติ
หนูสันไง
โอ้ยแอนแอนเอาสีเขียวนั้นมาดูมาด้วยอยู่ใช่ไหม พี่จะเบิ่งผ่ากับสีไหมพี่ว่า
ไม่ให้ดู
มันงาม จะดูเพราะว่าเขาจะตัดสีนั้นแหละเห็นยาวจะตัดสีนั้นแล้วจะก็
ตัดกระโปรงเหรอ
หมอลำนะครับที่จะ
ตัด
ยิ้ม
ไปถ่าย
กระโปรง
เวลายิ้มอะให้ให้ให้พอดีแบบ
รูปนะครับเชิญเลยครับ พร้อมที่จะไปแล้วนะครับหมอลำ
ให้มันจริงใจหน่อยใช่ไหม
ให้จริงใจ
มาเจอกันตอนนี้ตอนนี้เลยนะครับ
เวลายิ้มอะพี่ละ
ด่วนเลยลูก
ยิ้มแบบ
ปกติวันนี้คือวันขายนะ
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้หนูก็จิ้มมาเหมือนกันแต่สามวัน แต่สังเกตว่า
พี่วิวเสร็จยังครับ
แก้มหนูจะเท่ากันแต่รูจมูกหนูไม่เท่ากัน
เสร็จแล้วเชิญเลยครับ เอ๋ชมพู่เร็วๆลูกเร็วๆครับ
มันตึงอันนี้มันเลยมันมันได้ได้เนี่ยมันตึงตรงนี้น่ะเออมึงยังตึง
ใช่ใช่
ชุดไม่มีต้องหายืม
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลาไปกับภาพสวยๆงามๆอ่าฝากช่องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ฝากช่องหน่อยนะคะ น้องปายระเบิด OFFICIAL ค่ะอ้วนอ้วน
ตัวมันเดือดเลยเนาะ